ค่ำคืนนั้น อากาศเย็นเยียบผิดปกติ ผมเร่งฝีเท้าเข้าสู่รั้วโรงงานเหล็กกล้าเก่า ซึ่งดูเหมือนจะถูกทอดทิ้งมานานนับทศวรรษ โรงงานแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องอุบัติเหตุ ความลี้ลับมาแต่รุ่นปู่ แม้โครงสร้างภายนอกจะดูแข็งแกร่งราวกับป้อมปราการยุคโบราณ แต่ภายในกลับกลวงโบและว่างเปล่า บัดนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาตรวจสอบระบบไฟฟ้า และเครื่องจักรเก่าบางส่วนที่ยังคงเชื่อมต่ออยู่ ก่อนที่โครงการปรับปรุงจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ผมทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้ามาหลายปี ผ่านโรงงานมาก็มาก แต่ไม่เคยมีที่ไหนให้ความรู้สึกหนักอึ้งขนาดนี้มาก่อนเลย ตั้งแต่ก้าวแรกที่ผ่านประตูเหล็กสนิมเขรอะเข้ามา กลิ่นอับชื้นของโลหะเก่า น้ำมันเครื่องที่แห้งกรัง และฝุ่นหนาเตอะก็ถาโถมเข้าใส่ประสาทสัมผัส มันไม่ใช่แค่กลิ่น แต่เป็นความรู้สึกที่จับต้องได้ถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน และความทรงจำที่ถูกจองจำอยู่ภายในกำแพงสูงลิบ ผมเดินตามทางเดินหลักที่ทอดยาวเข้าไปยังส่วนกลางของโรงงาน ไฟฉายในมือเป็นสิ่งเดียวที่ให้แสงสว่างเพียงพอต่อการก้าวเดินไปข้างหน้า เสียงสะท้อนของรองเท้าบูทกระทบพื้นคอนกรีตว่างเปล่า ก้องกังวานไปทั่วอาคาร ทำให้ความโดดเดี่ยวของค่ำคืนนั้นยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ผมหยุดยืนอยู่หน้าแผงควบคุมหลักที่เต็มไปด้วยเกจวัด และสวิตช์สีซีดจาง ซึ่งดูเหมือนงานศิลปะจากยุคอุตสาหกรรมยุคแรก มากกว่าจะเป็นแผงควบคุมที่มีฟังก์ชันการทำงาน ผมเริ่มตรวจสอบสายไฟและระบบตามขั้นตอนที่ได้รับมอบหมาย ลมเย็นเยือกที่พัดมาจากซอกหลืบที่ไหนสักแห่งทำให้ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว มันเป็นลมที่พาเอาความรู้สึกหนาวเหน็บที่แตกต่างจากอุณหภูมิภายนอก ความหนาวเหน็บที่รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องและสัมผัสอยู่เบาๆ ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่จินตนาการ เป็นผลพวงจากความเหนื่อยล้า และการอยู่คนเดียวในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ความรู้สึกไม่สบายใจกลับยิ่งเพิ่มพูนขึ้นทุกขณะที่ผมเจาะลึกเข้าไปในความซับซ้อนของเครื่องจักรเก่าเหล่านี้ มีเสียงโลหะลั่นเอียดอาร์ตดังมาจากมุมมืดที่อยู่ลึกเข้าไปในโรงงาน ผมชะงักมือที่กำลังไขสกรูออกชั่วขณะ จ้องมองไปยังทิศทางที่มาของเสียง ความเงียบที่ตามมานั้นกลับยิ่งน่าอึดอัดกว่าเสียงใด ๆ ที่ได้ยิน ผมพยายามจะคิดว่ามันเป็นเสียงโครงสร้างอาคารที่เก่าแก่ หรืออาจจะเป็นหนูตัวใหญ่ที่วิ่งเล่นอยู่ แต่ความสงสัยก็ยังคงเกาะกุมในใจ ผมตัดสินใจที่จะไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของโรงงาน ซึ่งเป็นส่วนที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี หลังจากเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อครั้งอดีต มีเพียงข่าวลือเล่าขานกันมาปากต่อปาก ถึงการระเบิดของเตาหลอมเหล็กที่ฆ่าชีวิตคนงานไปหลายชีวิต รวมถึงการหายตัวไปอย่างลึกลับของหัวหน้าคนงานบางคนหลังเหตุการณ์นั้น ผมจำได้ว่าตอนที่อ่านแผนผังโรงงาน มีการระบุชัดเจนว่าส่วนนี้ไม่มีระบบไฟฟ้าที่เชื่อมต่ออยู่แล้ว และไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตใด ๆ อยู่ในนั้น แต่กระแสไฟฟ้าก็ยังคงไหลวนอยู่ในสายไฟเก่าที่หล่อเลี้ยงระบบต่างๆ ในบริเวณรอบนอก นั่นเป็นเหตุผลที่ผมต้องมาที่นี่ เพื่อตัดการเชื่อมต่อสุดท้ายทั้งหมด
ผมเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด มีเพียงแสงไฟฉายส่องนำทาง ความชื้นที่ผนังบ่งบอกถึงการขาดการดูแลมานาน การก้าวเท้าแต่ละครั้งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะมีเศษซากโลหะและชิ้นส่วนเครื่องจักรที่พังเสียหายกองอยู่เกลื่อนกลาด สายตาของผมเหลือบไปเห็นเงาดำทมิฬเคลื่อนไหววูบไหวบริเวณช่องว่าง ระหว่างเครื่องปั๊มเหล็กขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านอยู่ ผมหยุดเดินกระทันหัน หัวใจเต้นระรัวในอก เงาที่ว่านั้นมันสูงใหญ่กว่าคนปกติ และดูเหมือนจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ มันหายวับไปในความมืดมิดอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็ว ผมพยายามปลอบใจตัวเองอีกครั้งว่ามันเป็นแค่การเล่นตลกของแสงเงาที่เกิดจากไฟฉายของผมเอง แต่ความรู้สึกหนาวเหน็บที่ไม่ใช่แค่ความเย็นของอากาศกลับปกคลุมทั่วร่าง ผมเริ่มเห็นว่าสิ่งของรอบตัวมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น มีเครื่องมือเก่าๆที่วางเกะกะอยู่บนโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยฝุ่น ดูเหมือนมันจะมีการขยับเขยื้อนเปลี่ยนตำแหน่งไปเล็กน้อย จากที่ผมจำได้เมื่อครั้งที่สำรวจแผนผังอย่างละเอียดเมื่อช่วงกลางวัน มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลอย่างชัดเจน ผมสอดส่องสายตาไปรอบๆอย่างระแวดระวังมากขึ้น และก็พบว่าเครื่องจักรบางเครื่องที่ควรจะปิดสนิทและไม่มีพลังงาน กลับมีร่องรอยของการใช้งานล่าสุด ปุ่มกดบางปุ่มถูกกดลงไปเล็กน้อย หรือคันโยกบางอันที่ควรจะอยู่ในตำแหน่งปิดกลับถูกดันขึ้นเล็กน้อย ผมเดินเข้าไปใกล้เครื่องจักรตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องเจียขนาดใหญ่ที่เคยใช้ขัดเงาแผ่นเหล็ก ผมสัมผัสผิวโลหะเย็นเฉียบของเครื่องจักร แต่มันกลับมีความอุ่นบางอย่างซึมออกมาจากมอเตอร์ที่อยู่ด้านล่างอย่างน่าประหลาดใจ ผมวางมือทาบบนตัวเครื่องจักรนั้น มันรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจางๆ
ราวกับว่าเพิ่งจะหยุดทำงานไปเมื่อไม่นานนี้ ผมมองหาต้นตอของกระแสไฟฟ้า แต่ไม่มีสายไฟหลักใด ๆ เชื่อมต่อกับเครื่องจักรตัวนี้เลย มันเป็นไปได้อย่างไร ผมรู้สึกถึงความร้อนแผ่วๆ และกลิ่นฉุนของน้ำมันเครื่องเก่าๆ ที่ถูกเผาไหม้ลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ ซึ่งไม่น่าจะมีอยู่ในส่วนที่ถูกทิ้งร้างแห่งนี้ ผมลองเดินไปตรวจสอบเครื่องจักรอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงกัน เครื่องอัดโลหะขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่เยื้องไปทางซ้าย ก็มีคราบน้ำมันใหม่ ๆ ซึมออกมาจากรอยต่อของข้อต่อ รวมถึงมีกลิ่นควันจางๆ ลอยออกมาจากช่องระบายอากาศ ผมใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในช่องระบายอากาศนั้น แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ๆ นอกจากความมืดมิด ผมได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวแผ่วเบา เสียงที่คล้ายกับการลากโซ่เหล็กไปบนพื้นคอนกรีต ดังมาจากทางด้านหลัง ผมหันควับไปทันที แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความมืดและความว่างเปล่าที่เครื่องจักรเก่าเหล่านี้สร้างขึ้น ความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นในตัวผมอย่างช้าๆ ผมพยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ แต่หัวใจกลับเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ผมรู้ดีว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในโรงงานแห่งนี้ ผมเดินลึกเข้าไปอีกในส่วนที่ดูเหมือนเป็นพื้นที่ทำงานของคนงาน ที่เคยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ มีโต๊ะทำงานเก่าๆที่เต็มไปด้วยสนิม มีเก้าอี้ไม้ที่หักพัง และบนพื้นก็มีเครื่องมือช่างเก่าๆ วางอยู่กระจัดกระจาย ราวกับว่าคนงานเพิ่งจะลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินออกไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ผมรู้สึกถึงอุณหภูมิที่ลดลงอย่างฮวบฮาบ จนรู้สึกเย็นยะเยือกถึงกระดูก ผมถูแขนตัวเองเบาๆ เพื่อคลายความหนาว แต่ก็ไม่เป็นผล แสงไฟฉายของผมไปตกกระทบกับชุดทำงานสีน้ำเงินเข้มที่แขวนอยู่บนตะขอเก่าๆที่ผนัง มันเป็นชุดทำงานที่ดูคุ้นตา เหมือนกับชุดของคนงานโรงงานในยุคเก่า ที่เคยเห็นจากรูปถ่ายเก่าๆ ชุดนั้นดูเหมือนจะเปื้อนคราบน้ำมัน และสิ่งสกปรกจากการทำงานอย่างหนักมานานหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจคือ มันดูเหมือนเพิ่งถูกสวมใส่มาไม่นานนี้ สีของคราบสกปรกยังคงดูสด และผ้าก็ไม่ได้ดูผุกร่อนตามกาลเวลา ผมเงยหน้าขึ้นมองอย่างเพดานสูงลิบ พยายามที่จะหาคำอธิบายสำหรับสิ่งที่ผมกำลังเผชิญอยู่ แต่ก็ไม่มีคำตอบใด ๆ ผมเดินต่อไปอีก2-3ก้าวแล้วก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆ ดังมาจากด้านหน้า เป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนการเคาะเครื่องมือเหล็กกระทบกับโลหะ ผมหยุดเดินอีกครั้ง เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม และมีจังหวะที่สม่ำเสมอ เหมือนกับการทำงานที่คุ้นเคยของใครบางคน ผมตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปใกล้ขึ้น เพื่อค้นหาต้นตอของเสียงนี้ เมื่อผมก้าวเข้าไปในพื้นที่ทำงานหลัก ผมก็ต้องตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้า แสงไฟฉายของผมส่องไปกระทบกับร่างเงาดำทมิฬของชายคนหนึ่ง เขากำลังยืนอยู่หน้าเครื่องปั๊มเหล็กขนาดใหญ่ ที่ควรจะปิดสนิทมานานหลายสิบปี ร่างนั้นกำลังขยับแขนไปมาในจังหวะที่คุ้นเคย ราวกับกำลังป้อนชิ้นส่วนโลหะเข้าไปในเครื่องจักร และใช้เท้าเหยียบแป้นเหยียบเพื่อทำการปั๊ม ร่างนั้นสวมชุดทำงานสีน้ำเงินเก่าๆที่ผมเห็นเมื่อครู่ มีหมวกนิรภัยเก่าๆสวมอยู่บนศีรษะที่ปิดบังใบหน้าส่วนใหญ่ แต่ผมก็ยังมองเห็นเงาของใบหน้าที่ซีดเซียว และดวงตาที่ว่างเปล่าคู่หนึ่ง จ้องมองตรงไปข้างหน้าอย่างไม่กระพริบ ราวกับว่าไม่มีชีวิตอยู่จริง ผมยืนนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้แม้แต่น้อย ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจจนไม่สามารถคิดอะไรได้ นอกจากภาพที่อยู่ตรงหน้า เสียงเครื่องปั๊มเหล็กดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แต่ก็ชัดเจนในความเงียบสงัดของโรงงานเก่า มันเป็นเสียงที่ควรจะมาจากเครื่องจักรที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการทำงาน แต่เครื่องจักรตรงหน้าผมกลับไม่มีสายไฟใดๆเชื่อมต่ออยู่เลย ร่างเงานั้นยังคงทำงานต่อไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มือของเขายังคงหยิบจับชิ้นส่วนโลหะที่ไม่มีอยู่จริง และป้อนเข้าไปในเครื่องจักรที่ว่างเปล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอและแม่นยำ ผมรู้สึกราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งอยู่กับที่ ผมได้แต่ยืนจ้องมองการทำงานอันว่างเปล่าของวิญญาณคนงานคนนั้น ความรู้สึกเศร้าและเวทนาเข้าปกคลุมจิตใจ มันไม่ใช่ความกลัวในแบบที่ผมเคยรู้จัก แต่เป็นความรู้สึกถึงโศกนาฏกรรมที่ไม่สิ้นสุด ผมพยายามที่จะขยับปากเพื่อเปล่งเสียง แต่ก็ไม่มีเสียงใด ๆ ออกมา มีแต่เพียงลมหายใจที่ติดขัดอยู่ในลำคอ ผมสังเกตเห็นว่าแสงไฟฉายของผมเริ่มกระพริบติดๆดับๆ ราวกับมีบางสิ่งกำลังดูดซับพลังงานจากมันไป ร่างเงาของคนงานคนนั้นค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ ดวงตาที่ว่างเปล่าใต้เงามืดของหมวกนิรภัยจ้องมาที่ผมโดยตรง ไม่มีคำพูดใด ๆ ไม่มีเสียงใด ๆ แต่ผมก็สัมผัสได้ถึงข้อความบางอย่างที่เขากำลังสื่อสารมาถึง มันเป็นความรู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์ทรมาน และการจองจำที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความรู้สึกที่ว่าเขายังคงต้องทำงานต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดพัก
ผมรับรู้ได้ถึงความหวาดกลัวที่รุนแรงที่สุดในชีวิต ความหวาดกลัวที่ไม่ใช่แค่ต่อผี แต่เป็นความหวาดกลัวต่อชะตากรรมที่เลวร้าย จนแม้ความตายก็ยังไม่สามารถปลดปล่อยได้
ร่างของผมเริ่มสั่นสะท้านไปทั้งตัว ความเย็นยะเยือกแทรกซึมเข้าสู่กระดูกทุกซอกทุกมุม ผมสัมผัสได้ถึงหยาดเหงื่อเย็นเฉียบที่ผุดพรายขึ้นมาตามไรผม ผมได้ยินเสียงหนึ่งแผ่วเบา มันเป็นเสียงถอนหายใจที่แสนจะยาวนานและหนักอึ้ง ดังออกมาจากร่างเงาของคนงานคนนั้น ความรู้สึกกดดันท้าโถมเข้าใส่ผมอย่างรุนแรงจนแทบจะยืนไม่ไหว ผมค่อยๆก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ทีละก้าว ทีละก้าว โดยไม่กล้าละสายตาไปจากร่างเงาที่ยังคงยืนอยู่หน้าเครื่องจักรนั้น เสียงเครื่องปั๊มเหล็กยังคงดังขึ้นอย่างแผ่วเบาและสม่ำเสมอ ราวกับเป็นเสียงเพลงแห่งการทำงานที่ไม่สิ้นสุด ผมไม่รู้ว่าผมเดินถอยหลังออกมาไกลแค่ไหน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ผมหันหลังกลับแล้วเริ่มวิ่ง แต่ผมรู้แค่ว่าผมต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมวิ่งไปตามทางเดินมืดมิดในโรงงานเก่าที่มืดมิดและเงียบสงัด เสียงฝีเท้าของผมดังสะท้อนไปทั่วอาคาร ผมไม่กล้าหันกลับไปมองด้านหลังเลยแม้แต่น้อย ผมวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างกายอ่อนล้าและแทบจะหมดแรง ผมชนเข้ากับเครื่องจักรเก่าๆหลายครั้ง จนรู้สึกเจ็บไปทั่วทั้งร่าง แต่ความกลัวที่อยู่ในใจนั้นรุนแรงยิ่งกว่าความเจ็บปวดทางกายทั้งหมด ผมวิ่งมาถึงประตูทางออกหลักของโรงงานในที่สุด ผมผลักประตูเหล็กหนักๆบานนั้นออกไปอย่างสุดแรง และวิ่งออกไปสู่ความมืดมิดภายนอก ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งไปไกลแค่ไหน ไม่รู้ว่าผมไปหยุดอยู่ที่ไหน แต่ผมก็ยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมรู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปแจ้งหัวหน้างานเรื่องการตรวจสอบระบบที่ไม่สมบูรณ์ และได้บอกเล่าประสบการณ์ที่ผมเจอในคืนนั้น แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาเป็นเพียงรอยยิ้มจางๆ และคำพูดว่า อ้อ นั่นมันเรื่องปกติของที่นี่แหละ ไม่ต้องแปลกใจหรอก ราวกับว่าพวกเขาต่างก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณคนงานเหล่านั้นดีอยู่แล้ว และมองเป็นเรื่องธรรมดาของโรงงานแห่งนี้ ผมพยายามที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน และก็พบข้อมูลบางอย่างในเอกสารเก่าๆของโรงงาน มีชื่อของคนงานหลายคนที่เสียชีวิตและหายสาบสูญไปในเหตุการณ์นั้น ผมจดจำได้ถึงชื่อบางชื่อที่คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นบนเสื้อผ้าที่ผมเห็นในคืนนั้น ผมตระหนักว่าผมได้พบเจอกับวิญญาณที่ถูกจองจำให้ทำงานอย่างไม่มีวันสิ้นสุด วิญญาณที่ไม่อาจไปสู่สุคติได้เพราะภาระหน้าที่ที่ยังไม่เสร็จสิ้น ผมลาออกจากงานนั้นในวันรุ่งขึ้นทันที หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น และไม่เคยคิดที่จะกลับไปเหยียบโรงงานเหล็กกล้าเก่าแห่งนั้นอีกเลย ผมรู้ว่าแม้โรงงานจะถูกปิดตายไปแล้ว ไม่มีการเดินเครื่องจักรได้อีกต่อไป แต่ภายในกำแพงสนิมเขรอะนั้น วิญญาณของคนงานเหล่านั้นก็ยังคงทำงานต่อไป พวกเขายังคงปั๊มเหล็ก ยังคงเจียโลหะ ยังคงเชื่อมต่อชิ้นส่วนต่างๆ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยไปตลอดกาล เสียงเครื่องจักรที่ไร้ตัวตนยังคงดังอยู่ในความเงียบงันของค่ำคืนที่ไม่สิ้นสุดของโรงงานแห่งนั้น และผมก็รู้ว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ที่นั่น ทำงานไปเรื่อยๆ รอคอยวันที่ไม่มีวันมาถึง วันที่พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้พักผ่อนอย่างแท้จริง และนั่นคือความจริงที่น่าขนลุกที่สุดที่ผมได้เผชิญหน้ามาตลอดชีวิต ผมยังคงฝันเห็นเงาของคนงานเหล่านั้นทำงานอยู่หน้าเครื่องจักรเก่าๆทุกคืน ภาพเหล่านั้นยังคงหลอกหลอนผมไม่เคยจางหายไปไหน และผมก็รู้ดีว่าไม่มีวันลืมสิ่งที่ได้เห็นในค่ำคืนอันหนาวเหน็บคืนนั้นได้เลย